สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ เป็นบานเลื่อนสามรางหกแผ่นค่ะ อันนี้งานติดตั้งที่ชลบุรีนะคะอ่างศิลา สเปคกระจกเขียวใสหนา หกมิลลิเมตรค่ะ งานขนาดใหญ่สวยมากเลยนะคะ ดูความ smooth ของบานนะคะ ถ้าเราติดตั้งดีและได้ระดับ งานการใช้งานจะไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิด โอเค เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ใกล้ๆกันนะคะ ชุดงานของเราก็จะมีตัวกันกระแทกค่ะ กันกระแทกให้ลูกค้า นี่คือลักษณะสามรางของตัวบานนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นบานแล้วก็เกาะกับรางตัวนี้ค่ะ สามราง คือเราจะนับตรงนี้นะคะ โอเค ตัวมือจับค่ะ แล้วก็ ระบบระบายน้ำระบบล็อกต่างๆ ครบนะคะ อันนี้เป็นรางระบายน้ำ งานของเรารับประกันน้ำไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีฝาปิดสกรูเพื่อความสวยงาม มีตัวกันยก ความเพื่อความปลอดภัย ระบบล็อก ของงานผลิตเราจะเป็น Multi-Lock ทุกชุดนะคะ ดู จุดล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มากกว่าหนึ่งจุด ไม่ใช่แบบซิงเกิลนะคะ เป็นแบบ multi ก็คือหลายจุดนั่นเอง งานชุดสีขาวรับประกัน สิบ ปีไม่กรอบแตกซีดเหลืองจากแดด งานบานใหญ่ระดับขนาดนี้นะคะ หรือว่าจะจะไซส์เล็กก็ตาม เราจะใส่เหล็กข้างในให้ทุกชุดค่ะ เพื่อความแข็งแรงของก็การใช้งานในอนาคตไม่มีปัญหาลื่นยาวใช้งานได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวข้างนอกกันนะคะ งานประตูหน้าต่างของเรารับผลิตและติดตั้งทั่วประเทศนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ บริษัท LMK UPVC สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ขอบคุณค่ะ